แม่โอนเงินประกันตัวให้หนูหน่อยหนูไม่อยากโดนจับอะแม่แม่ช่วยหนูด้วยนะหนูไม่อยากนอนคุกกับแม่ดูสิ
ใจเย็นๆก่อนนะลูก แล้วทำไมตำรวจมันถึงจับลูกล่ะ
คือ หนูโดนใส่ร้ายว่าเมาแล้วขับอะแม่แต่แม่ก็รู้นี่ว่าหนูไม่เคยดื่มเลยอะ แม่แม่ช่วยหนูด้วยนะ แม่คงไม่อยากโดนชาวบ้านนินทาใช่ไหมว่ามีลูกติดคุกกับแม่
เออเออได้สิแล้วแล้วเงินค่าประกันตัวน่ะ มันเท่าไหร่ล่ะลูก
เออสามหมื่นนะแม่แม่รีบโอนมาเลยนะ
หา ตั้งสามหมื่นเลยเหรอลูก แล้วแม่จะไปหาที่ไหนให้ล่ะลูก
นี่คุณแม่ครับผมเป็นตำรวจอยู่ที่นี่ถ้าคุณแม่ไม่โอนเงินค่าประกันตัวมาตอนนี้คุณแม่ต้องขึ้นศาลนะครับแล้วคุณแม่ต้องเสียเงินอีกเป็นแสนเลยนะครับ
อะไรนะเป็นแสนเลยเหรอคุณตำรวจ ฉันไหว้ละคุณตำรวจ ปล่อยลูกฉันเถอะนะ ลูกฉันน่ะเขาเป็นคนดีเขาต้องโดนใส่ร้ายแน่ๆเลยคุณตำรวจช่วยลูกฉันด้วยนะ
ไม่ได้ครับต้องประกันตัวเท่านั้น
คุณตำรวจคะ ตอนเนี้ยทั้งเนื้อทั้งตัวฉันน่ะ มีอยู่แค่หมื่นเดียวเอง แล้วจะให้ฉันไปหาที่ไหนล่ะคะคุณตำรวจ
แม่แม่ไม่สงสารหนูเหรอโอ้ยที่เนี่ยพื้นก็เย็นหนาวก็หนาวอ่ะ แม่แม่รีบไปหายืมเงินใครก็ได้นะ รีบมาประกันตัวหนูเลยนะแม่
คุณแม่ครับ คุณแม่โอนมาก่อนก็ได้ครับหมื่นหนึ่งแต่คุณแม่ต้องโอนมาตอนนี้ ถือว่าผมสงสารคุณแม่นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อได้สิคะคุณตำรวจเออเดี๋ยวฉันโอนให้คุณตำรวจตอนนี้เลยหมื่นหนึ่งส่วนอีกสองหมื่นเดี๋ยวฉันจะโอนตามไปให้นะคุณตำรวจนะ
แม่เธอในเรื่องมากจริง